สวัสดีครับพบกับเพจช่างบาสขายอะไหล่ Sonic และเพจ Sonic 125รถบ้านแต่งสวยนะครับ ก็รีวิวเจ้า Sonic นะครับ อันนี้เป็นตัวเก่านะครับตัว 2000 หรือ 2002 นะครับจำปีไม่ได้แต่เป็นตัวแรกนะครับ ก็สีน้ำเงินนะครับ เอกสารครบโอน สีตรงเล่มเก็บสภาพใหม่ๆทั้งคันนะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ คันนี้พิเศษก็คือ ทำระบบให้ใหม่เป็น standard เดิมโรงงานนะครับ ก็ รอบนี้จะเป็นรถ standard เยอะนะครับ3คันด้วยกันนะครับ เพราะว่ารถ มันสภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ก็เลยทำเป็นเดิม standard นะครับไล่ระบบให้ใหม่ เครื่องยนต์ลูกเดิมไซส์ 0.25 นะครับ หรือว่า 58.25 มิลนะครับ คาบูเดิมไล่ระบบให้ใหม่นะครับ ท่อยางเรือนบำบัดอะไรอยู่ครบนะครับทำระบบให้ใหม่นะครับ สตาร์ทง่ายนะครับอัตราเร่งดีนะครับ น็อตไล่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ทั้งคันเช่นเคยนะครับ ชุดสีเบิกให้ใหม่ทั้งคันนะครับก็ ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้เบิกแค่บังโคลนหน้านะครับ นอกนั้นเบิกให้ใหม่นะครับบังโคลนหน้ามากับรถนะครับ นอกนั้นก็เบิกให้ใหม่นะครับ เบาะก็หุ้มให้ใหม่นะครับ เป็นทรงเดิมนะครับ นี่ครับทรงจะประมาณนี้นะครับ ท่อแท้นะครับ ก็เอามาทำให้ใหม่นะครับ เอามาเช็ค ทำให้ใหม่ไม่อั้นนะครับ แล้วก็คอเดิมก็บิ้วให้ใหม่นะครับทำสีแล้วก็ พวก กันร้อนอะไรก็ทำให้ใหม่หมดนะครับ น้ำยาหม้อนงหม้อน้ำน้ำมันเครื่อง ไล่ระบบให้ใหม่หมดนะครับ ระบบเบรกก็ นี่นะครับ เหมือนเดิมนะ ก็พูดไปหลายคันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับลื่นนะครับ โซ่สเตอร์เบิกให้ใหม่นะครับ คือ พูดง่ายๆถ้าเป็นเดิม standard เราเนี่ยเข้าตลอเนี่ยผ่านฉลุยนะครับ เพราะว่ามันเดิมนะครับ ชุดสวิตช์กุญแจก็เบิกให้ใหม่นะครับ กระจกก็มีนะครับ รายละเอียดก็จุกจิกนะครับ แต่ว่าเป็นรายละเอียดคือ ทำเดิม standard นะครับ มองดูเผินๆก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ที่จริง โอ้ คือรถ Sonic เนี่ยบอกตรงๆ ถ้าจะทำกับเดิมแต่งดีกว่านะครับ แต่ว่าเราเฉพาะทางเราเลยกล้าทำนะครับ เพราะเราเข้าใจนะครับ ส่วนมากจะไม่ทำนะครับ อันนี้ ถังน้ำมันก็ ทำสีให้ใหม่ นะครับ ก็แบตไม่มีนะครับรถชุดนี้แบตไม่มีถ้าเป็นสตาร์ทเท้านะครับ จะไม่มีแบตนะครับเพราะ ก็อันนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไร สิ้นเปลืองนะครับ ใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะเน้นระบบมาตรฐานนะครับ พวกนั้นก็ ซื้อเสริมใส่ได้นะครับ เพราะว่ารถก็ค่อนข้างที่จะทำเยอะแล้วก็ราคาแพงขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นเราก็พยายามควบคุมราคานะครับ แต่คุณภาพก็เหมือนเดิมครับ เราการันตีนะครับ มานี้นะครับ สเตอร์เบิกใหม่ ตัวรถก็เดี๋ยวมาดูไกลๆกันนะครับ ว่ามิติรถจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ ทรงเดิม standard ออกจากศูนย์จะประมาณนี้นะครับ มิติรถนะครับ คือ รูปทรงเขาจะแบบ มนๆนะครับ ไม่เหมือนตัวใหม่นะครับ ดูโค้งมนดูเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดูยังไงก็สวยนะครับ นี่นะครับ ทรงเขาจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องเลยครับ สตาร์ทง่ายนะครับ บอกไปแล้วนะครับ คือรายละเอียดต่างๆ ปัญหาต่างๆ เราแก้ให้ใหม่หมดนะครับ โช้คไม่ต้องเปิดนะครับ ไม่จำเป็นแต่ก็ใส่ไว้เพื่อให้มันมีมาตรฐานนะครับ ใช้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ ส่วนมากถ้ารถมันสมบูรณ์ไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับเงียบๆนะครับ เครื่อง นิ่มๆนะครับ นิ่มมาก แตรดัง ไฟเลี้ยวติดนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์นะครับ ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยว ไฟท้ายไฟเบรกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใครที่หารถเดิมไว้ใช้งานนะครับ ก็อย่าพลาดนะครับ มากับมือครับรอบไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเราไล่ระบบให้ใหม่นะครับคาบูเราก็แก้ไขปัญหา เฉพาะทางเฉพาะรุ่นนะครับ เรื่องสตาร์ทยากเร่งไม่ขึ้นเร่งวอด ขับไม่สนุกไม่มีนะครับ นิ่มนะครับ นิ่งแล้วก็รอบมากับมือนะครับ นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวแรกเรือนไมล์เขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไม่เหมือนตัวกลางนะครับ เรือนไมล์เขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คือข้อแตกต่างเขานะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ หล่อๆสวยๆ